ก่อนที่พวกเราจะรู้จัก Bagorganizer อย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเวลาจะเปลี่ยนกระเป๋าทีนึงก็แบบโอ๊ยอีดอกเหมือนย้ายบ้านเหมือนย้ายอพาร์ตเมนต์แต่คือตอนเนี้ยมันทำให้ชีวิตเราง่ายมากขึ้นเอ็ดดี้มีเวอร์ชั่นสั้นแล้วค่ะกูไม่พอค่ะกูอยากได้ยาวๆค่ะ เพราะเราชอบอะไรที่มันยาวใหญ่เนี่ยเคยคุยใน Clubhouse ว่าซื้อกระเป๋าชาแนลมาขายต่ออะไรเงี้ยจะได้กำไรไหมกำไรอ่ะคือกำไรใช้ส่วนมากจะขาดทุนนะเอาจริงที่เขาติดต่อมาเพราะว่าเขาเห็นว่าเอสสวยแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ดีใจไม่ได้ถูกหวยนะคะสำหรับเพื่อนที่ไหลเข้ามาชมเอ็ดดี้โดยบังเอิญนะครับเอ็ดดี้จะเป็น แฟชั่น and Travel YouTuber นะครับที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวอย่างจริงใจโดยไม่สนหีสนแตกใครๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยนะครับหลังจากที่สาบแช่ง เอฟ ซี ที่เข้ามาดูคลิปเอสหลายๆรอบไปว่าแบบเข้ามาดูยอดวิวนี่เยอะเชียร์ยอด sub นี่น้อยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยยอด sub ก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขออวยพรให้หาผัว <laughs> หาผัวกันได้ทุกคนนะครับแล้วก็ผัวน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ sub ก็ตามคำแช่งไปนะคะ <laughs> พอดีได้ สปอนเข้าแล้วนะคะเพื่อนๆแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนยอดวิวยอด engagement ต่างๆมันทำให้แบบเจ้าของผลิตภัณฑ์น่ะมันเห็นความสวยของเอ็ดดี้นะคะโอ๊ยดีใจมันก็คือเป็นแบรนด์ Samorga ก่อนอื่นเอ็ดก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ใจดีก่อนนะครับขอบคุณมากค่ะ Millie if you are watching this video 안녕하세요 감사합니다 Thank you so much for your kind collaboration. Totally adore your product and I believe that the Thai community is big enough to support your brand and they will adore your product just like I am. Thank you so much again for your collaboration นะคะ ขอบคุณค่ะ คอมซามิดะค่ะ ถ้าใครตามช่องเอ็ดมาจะรู้ว่าเอ็ดอ่ะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Samorga มาก่อนอีดอกใช้จริงไม่ได้ป้ายยานะคะ แล้วก็ใช้ไปนะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยว่าพี่เอ็ดคะซื้อที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเอ็ดก็แบบเออบอกไปเยอะนะ ก็ขายของให้เขาไปเยอะตอนนั้นเขาไม่ได้สปอนนะ แต่อันเนี้ยเขาสปอนก็เออ ตอนนี้ถามมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวใครสนใจอย่างเงี้ยเอ็ดจะทิ้ง โค้ดส่วนลดไว้ให้ด้วย twenty percent off all purchase นะครับ ก็เอ็ด
สำหรับโค้ดนะครับก็จะเป็น Eddy V S S M G นะครับ Samorga นั่นเอง
ข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้กูซื้อเองนะคะ กูไม่ได้รับส่วนลดนะคะ ซื้อราคาเต็มแล้วก็เคยซื้อแบบพวก bag organizer แล้วก็หายไปละปลิวไปพร้อมกับกระเป๋าเคลลี่นะคะ ก็เลยแบบเออ พอดีได้ของมาใหม่นะ แล้วก็ มาในจังหวะที่แบบโอเค เราได้Birkin มาใหม่พอดีเนาะเราก็แบบว่า กำลังจะมองหา Bag Organizer นะคะ ก็เนี่ยแหละเขาส่งมาเราเอ็ด unbox ให้ดูก่อนนะครับ สิ่งที่นางส่งมาเขาแพ็คมาดีมากเลยนะครับ ก็จะใส่ถุงมาแล้วก็มีตาสติกเกอร์ของ Samorga นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Samorga จะเป็น handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ make in Korea นะคะ ทำมาจากเกาหลี 안녕 นางก็น่ารักมากเลย เพราะว่านางรู้ว่าเอ็ดได้กระเป๋าสีแทนนะ นางก็เลือกสีที่แบบ match กันให้นะครับ แล้วก็จะมีใบที่เนี่ย เหมือนเป็นผ้าสักหลาด เหมือนเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะ ที่มีความยืดหยุ่นแต่มีความเป็นทรง แล้วก็มันจะไม่สีมันจะไม่ตกใส่สีกระเป๋าเราอะซึ่งเอ็ดเคยใช้ของเขามาแล้วนะ ในกระเป๋า Hermès เอ็ดรับประกันว่าของเขาดี แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือราคามันจับต้องได้ มันมีแหละยี่ห้อที่ดีกว่ายี่ห้อเนี้ย แต่คือเอ็ดไม่สามารถคือเอาเงินไปซื้อกระเป๋าหมดแล้วอ่ะพูดง่ายๆคือแบบมันจะมียี่ห้อที่แบบ high-end กว่านี้อีกอะที่แพงกว่านี้อีกอะแล้วแบบเห็นพวก Blogger รีวิวเยอะมากเลย แต่ให้เอ็ดแบบ ควักเงินซื้อแบบ Baginsert อะประมาณ ห้าหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์เอ็ดทำใจไม่ได้เอ็ดว่ามันมันเยอะเกินไป เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่แบบขนาดนั้นอะเออก็เลยแบบเอาอันนี้ละกันแล้วแบบอันเนี้ยราคามันก็จะประมาณแบบ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ยู เอส ดอลลาร์อย่างเงี้ยมันเป็นราคาที่เรารับได้ เราก็เลยเหมือนเคยเป็นลูกค้าเขาแล้วก็เคยคุยกันไว้เนาะแล้วแบบเออนางรู้ว่าเราได้ของใหม่มานางก็เลยแบบ น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีนี่เห็นไหมงานเงินละเอียดนะ แล้วมันเป็นทรงด้วยอย่างที่บอกนะ ใส่ไว้ในกระเป๋าเลยก็ได้ หรือจะถอดออกก็ได้แล้วแต่เรานะ บางทีเอ็ดขี้เกียจเอ็ดก็จะใส่แบบคาไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยทรงมาดีงามมากเลย ข้างในก็มี product information มา อันนี้มัน hand wash only นะครับ แต่ว่าห้าม wash ทั้งอัน แล้วก็ห้ามแบบห้าม blend นะ มันจะทำให้เสียทรงนะ you เวลา you จะซัก you ต้องซักบางส่วนที่มันเปิดอะแต่ส่วนมากมันเป็นผ้า you ก็เอาแปรงสีฟันเนาะ เอ็ดเคยนะ เวลาแบบโดนซอสโดนอะไรเงี้ย ก็เอาแปรงสีฟันหรือเอา baby wipe เช็ดอะไรเงี้ยง่ายๆ ดูแลง่ายไม่ลำบาก แล้วมันก็เป็นทรงอย่างที่บอกนะ แต่ก่อนก็คือกระกระเป๋าเคลลี่ของเอ็ดที่โดนขโมยไปอ่ะมันเป็น หนัง swift ใช่ไหมครับ ทรงมันก็ค่อนข้างจะ slouchy นิดนึง แต่พอใส่ไปมันก็ดันทรงกระเป๋ามันก็ช่วยได้เยอะนะ Dry clean only รีดได้นะครับ ในไฟที่แบบปานกลางนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ Birkin สามสิบ นะครับ ใช้คำว่าแชร์แล้วกันเอ็ดแชร์ trick เพื่อนๆนิดนึงนะ เอ็ดเข้าใจแหละว่าของพวกนี้บางคนแบบเออไม่ได้ซื้อมาทุกอันนะเอ็ดจะแบบเวลาเอ็ดซื้อเอ็ดก็ไม่ได้ซื้อทุกอันเหมือนกันก็จะซื้อแบบเนี่ยสมมติไซส์สามสิบเนี้ยเอ็ดมีเคลลี่ไซส์สามสิบสองด้วยนะครับมันก็ใส่ด้วยกันได้นะแล้วเวลา you จะย้ายของอ่ะ you ก็แค่เปลี่ยน organizer อ่ะแล้วเอ็ดมี Dior Ever อีกใบหนึ่งซึ่งน่าจะเข้ามันไม่ได้ทำมาเพื่อ Dior Ever สามสิบนะแต่ว่าเห็นปะก็ใช้ได้เหมือนกันเราอาจจะซื้อแบบสมมุติเราเนี่ยไซส์สามสิบเป็นไซส์ที่ perfect สุดอะ you ซื้อมาไซส์ Birkin สามสิบใช่ไหม you ใช้กับ Kelly สามสิบสองได้ you ใช้กับอันนี้ได้แล้ว you ก็ใช้กับ Birkin ได้เนี้ยเห็นปะอาจจะใส่แบบแก้วกาแฟกระบอกน้ำอะไรก็ว่าไปเนาะใส่มือถือมีหลายช่องมากอะเห็นปะมันจะมีช่องแบบเราเอสอาจจะทำ zoom up ให้ดูแล้วกันว่า what fit อะไรในในตัว organize บ้างนะเห็นปะสีแบบเข้ากันเป๊ะเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะผลิตภัณฑ์มันค่อนข้างจะมีความแบบว่า soft อ่ะมันจะไม่ทำลายไม่ scratch กระเป๋านะครับแล้วก็เขาบอกมาว่าสีมันจะไม่ transfer ใส่กระเป๋าแน่นอนอันนี้เคยใช้มาแล้วเป็นปีนะบอกได้ว่าของเขาดีจริงๆสิ่งต่อไปชีน่ารักมากเลยชีบอกเออมีกระเป๋าอะไรใหม่ที่อยู่อยากได้อีกอันนี้นะครับก็เป็นสีแบบ shocking pink เห็นแล้วคันหูมาก ทำไมชีเลือกสีนี้ให้จริงๆอะโทนสีของ Samorga เขาจะมี choice ให้เลือกสีเยอะมากนะแต่เอสบอกว่าเอสไม่ซีเรียสเรื่องสีเอาสีอะไรก็ได้ให้เขาเลือกให้เอสนะเอาที่เขามีอยู่ไม่ต้องทำใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมัน make to order เว้ยแล้วมันจะใช้เวลานานเอสก็เลยบอกว่าเออเอาอันนี้แหละสิ่งที่มีอันนี้ส่งมาเร็วมากปกติมันจะใช้เวลานะเพราะว่าครั้งก่อนที่เอสสั่งเงี้ยก็ใช้เวลาเป็นแบบยี่สิบสองสามอาทิตย์อะเพราะว่ามันต้องส่งมาจากเกาหลีใช่ไหมครับนี่ก็สำหรับ Chanel Mini Rectangular นะครับก็คือใช้ได้สำหรับ Chanel ไซส์ยี่สิบเนาะสำหรับหนังคาเวียร์จริงๆแล้วว่าไอตัว Baginsert เนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าหนังคาเวียร์มันจะมีความแบบ durable เนาะมันจะมีความแบบทนทานทนมือทนตีนอะแต่ว่ามี insert ก็ดีสุดเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของทรงด้วยไงแต่ว่าถ้าเป็นหนังแรมนะโคตรต้องการแบบว่าไอ้พวก back insert เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนังแรมอะบางทีข้างในอย่างเงี้ยคือใส่อะไรใส่กระเป๋าตังค์ใส่กุญแจรถอะไรอย่างเงี้ยคือขูดข้างในกระเป๋าแรมอะเราจะเอามาแบบ <laughs> จะเอามาเปิดประเด็นกระเป๋าแรมด้วยว่าแบบเออกระเป๋าแรมมันพังที่นั่นจริงอะไรเงี้ยสวยมากแล้วยิ่งใช้กระเป๋าสีดำแล้วคือแบบเปิดมาโอ๊ยอีดอกสวยเป็นสีชมพูแบบโอ๊ยตายละฉันร้องกรี๊ดเลย ไอสินค้าที่เป็น luxury เนี้ยมันเป็นสินค้าที่แบบว่าเราซื้อมาเพื่อในการลงทุนไม่ให้เงินเราสูญไปเนี่ยเคยคุยใน Clubhouse ว่าซื้อกระเป๋า Chanel มาขายต่ออะไรเงี้ยจะได้กำไรไหมกำไรอ่ะคือกำไรใช้ส่วนมากจะขาดทุนนะเอาจริงกระเป๋าที่ได้กำไรจริงก็คือกระเป๋า Hermès ที่เป็นรุ่นแบบปังๆก็ Chanel รุ่นที่ฮิตๆอะไรเงี้ย you จะได้กำไรนิดนึงแต่ถ้า you ใช้ไป แล้ว you ขายไปเพราะว่าแบรนด์ Chanel เงี้ยมันขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วไง you ขาย you อาจจะ even เพราะว่ามันจะมีการแบบเวลา you ขายตามเว็บไซต์อ่ะมันจะมีค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรอย่างเงี้ย at the end ก็คือเงินที่ you ได้สุทธิจากการขายอ่ะ you ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นค่าส่งค่านู่นค่านี่ก็คือ สุดท้ายมันเท่าตัวแหละแต่ว่ากำไรก็คือกำไรใช้คิดอย่างนี้ให้สบายใจนั่นแหละที่เขาติดต่อมาเพราะว่าเขาเห็นว่าเอสสวยแล้วเอาไม่ใช่ นี่เขาแพ็คมาดีมากเลยนะจะบอกมีอะไรมาให้เราอีกเนี่ยโอ้ย คลัชสีสวยมากเลยสีแบบ blue electric นะอันนี้ก็ใช้แบบเวลาไปทะลงทะเลเนาะเป็นแบบเหมือนถุงใส่ของ Essential Pouch อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไออย่างเงี้ยใส่ในคลัชได้นะเป็น bag accessory นะครับเขาถามว่าอยากได้อะไรไหมคือ Samorga ไม่ได้ขายแค่ bag organizer เขาขาย bag accessory ด้วยที่เอสโชว์ไปอีมุกเนี่ยแหละที่แบบว่าหลายคนแบบอยากได้อะไรเงี้ยก็เอสซื้อจาก Samorga นะคะ ไปช่วยอุดหนุนเขาด้วยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครั้งที่แล้วฉันซื้อฉันไม่ได้ลดสักบาทนะคะฉันชอบจริงๆไม่ได้ตอแหลค่ะโอ้ยอันนี้คือแบบ เอ็ดดี้มีเวอร์ชั่นสั้นแล้วค่ะกูไม่พอค่ะกูอยากได้ยาวๆค่ะ เพราะเราชอบอะไรที่มันยาวใหญ่เนาะ คืออันเนี้ยเห็นแล้วแบบฉันร้องกรี๊ดเลยอะแล้วฉันแบบพอได้อันนี้มานะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะสะพายให้ดู เอาสิ เป็นไงล่ะ สวยคุณสวย ใครแบบตัวสูงๆมันอาจจะเติร์ดนิดนึงนะแต่เอ็ดไม่ติดเอ็ดว่ามันน่ารักมากเลยดูดิ เห็นปะ คันหอยคันหอยกอยใจมาก ผู้ชายก็ไม่ติดนะดู versatile ดูไม่สาวเลยอะเอาจริง <laughs> เดี๋ยว เห็นคุณภาพปะ มันเป็นแบบอย่างเงี้ยมันเป็น hook อย่างเงี้ยที่แบบว่ามันใช้กับกระเป๋าได้หลายใบมากนะแต่อันนี้คือกระเป๋าที่เอสอยู่ตรงหน้านะที่เอสลองลองให้เพื่อนๆดูแล้วก็คุณภาพอย่างที่บอกไปนะครับ มัน คุณภาพค่อนข้างดีนะไม่แบบแตกหักง่ายเพราะว่าอันเนี้ยใช้บ่อยมากแล้วใช้มาหลายทริปมากแนะนำอันนี้แนะนำมากราคาอาจจะแบบไม่ได้ถูกมากนะแต่ว่าคือคุณภาพเขาก็แบบ you get what you pay for นะคะอีดอกทองแต่ you ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะและสิ่งสุดท้ายนะคะที่ได้มา สร้อยคอค่ะ อีดอกไม่ใช่ <laughs> มันคือ handle กระเป๋านะซึ่งเอ็ดแบบว่า อีห่ามันมีความแบบเป็น rock star มากเลยอ่ะเราจะใส่กับอะไรดีวะมันแบบถ้าใช้กับ Chanel มันเยอะไปเนาะเราว่า เพื่อนว่าไง มีความเป็นแบบ Bottega Veneta มันมีความแบบเป็น Louis Vuitton ที่แบบ season ใหม่ที่มันเป็นโซ่ยักษ์ๆกันเนี้ย เอ็ดว่าเอ็ดจะเอามาใช้กับ clutch exotic ใบเนี้ยครับที่เป็นหนัง lizard ที่เป็นของ Gucci Vintage แบบประมาณเนี้ย อีดอกเยอะปะ ก็ไม่ใช่คนเรียบๆปะ <laughs> เก๋เนาะคือ Hermès Evelyne ตอนนี้คือแบบขายดีมากพอฉันนะเอาจริง มีคนมาถามเยอะมาก Hermès ควรมาสปอนฉัน สวยปะสวยอยู่แม่แบบไปจ่ายตลาดเนาะไปทะเลกูว่าโดนปล้นอีดอกรวยมาก <laughs> คือมันแบบมันคันมากเลยฉันเห็นแล้วฉันลองกรีดเลยอ่ะฉันแบบถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะแบบตัวแบบหุ่นเล็กๆจักแร้ผู้หญิงไทยอย่างเงี้ยมันจะแบบเห็นปะมันจะแบบ จะเป็นลมกูจะบ้าตายรายวัน ก่อนที่พวกเราจะรู้จัก Bagorganizer อย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเวลาจะเปลี่ยนกระเป๋าทีนึงก็แบบโอ๊ยอีดอกเหมือนย้ายบ้านเหมือนย้ายอพาร์ตเมนต์แต่คือตอนเนี้ยมันทำให้ชีวิตเราง่ายมากเขาแค่ยกตัว Bagorganizer ที่มีของเราอยู่แล้วอะออกแล้วก็ไปอีกกระเป๋าหนึ่งเข้าใจไหมมันก็ทำให้ชีวิตเราอะดีขึ้นมากแบบประหยัดเวลาขึ้นมากๆนะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับจะได้รับประโยชน์และก็ความบันเทิงไม่น่าก็น้อยสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักของเอ็ดทุกคนนะครับ If you love your luxury bag you need to protect them with the good stuff like Samorga นะครับ อวยสปอนสุดฤทธิ์อีดอกทอง ก็อย่าลืมนะ เอ็ดมี discount code ไว้ให้ด้วยนะเราจะใส่ไว้ที่ drop box ข้างล่างด้วยก็คือ Eddy V S S M G นะครับ ก็คือ Eddy V S Samorga นั่นแหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ไม่งั้นหาผัวไม่ได้นะดอกทองนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ Take care ด้วยนะทุกคน ตอนนี้อากาศร้อนแล้วก็เมืองไทยเนาะอยากกลับบ้านมากเลยอยากไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย เราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
ใครเข้ามาดูแล้วไม่กดซับ ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ